ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้ผมเบ้าหลุดครับพาพี่พาน้องมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้กะที่เห็นอยู่นี่ครับพาพี่พาน้องมาอยู่ที่พะยุงฟาร์มครับ พิกัดนี่กะบ้านโคกสูงครับตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีชุดคู่คมแม่ลูกครับงัวทองเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับ มาให้พี่ให้น้องนะครับเนาะขัดมาให้แล้วครับผู้ใดสนใจอยากได้อยากจะเบิ้งนะครับตัวจริงก็เข้ามาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นได้ครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับฝนเริ่มลงเม็ดครับเข้ามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเลยนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องพูดคุยทักทายกับพี่พยุงกันก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่รุตนะครับแล้วก็สวัสดี FC นะครับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันแล้วก็ FC ของพยุงฟาร์มครับมื้อนี้มาเรียกน้อยกะขอบคุณนะครับสำหรับ EP ที่แล้วครึ่งชั่วโมงปิดทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ที่เขาถ่ายไปของช่องที่แล้วนะครับก็ประมาณไม่เกินมือหนึ่ง
ครับผม
เบิดนะครับมานี่วันนี้ใหม่ทั้งหมด
ครับ
แม่ลูกที่พี่น้องถามหา แม่ลูกแม่ม้านที่พี่น้องอยากได้
ครับ
อันนี้ประกันทองพร้อมเลยครับขันแม่ลูกแม่ม้านถ้าเขาบอกว่างัวม้านงัวทองนั่นคือวัวประกันท้องตรวจอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มก็ถามมาหลายครับ
ครับ
แล้วก็ชุดแบบน้อยๆเงินหมื่นหมื่นกว่าบาท
ครับ
มือนี้ก็มีให้3-4ตัว
ครับ
นะครับแม่ม้านหลักเสากับมีครับมือนี้
ครับผม
ของไงผู้ลังคนก็อยากได้แต่ว่าก็ยินดีน้ำพี่น้องเด้อ ขอแสดงความยินดีน้ำมีงวงามงอดีอยู่คอกจะเฝ้าอย่าเฝ้าขายเพราะอย่างตอนนี้เรียนหากันที่หาจังหวัดบ่ได้เลยครับงัวงามมีแต่งัวโค้งงัวจอยงัวห่าง
ครับ ครับ
งัวเนื้อนะครับที่ว่าเขาเลี้ยงไปเขาซื้อได้หลายตะกี้เขาเทออก
ครับผม
ตอนนี้ผู้ใดมีทุนมีฮอนซื้อของงามเขาเลยครับ
อ่ะ
รับรองว่าขยับแน่นอนเพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่มีแล้วเพราะว่าหนึ่งแหละคนไม่หมองเลี้ยง
ครับผม ครับ
สองขายเขาแล้วขันเลี้ยงก็ซื้องัวซื้อควายไว้นะครับเฟียงเขาก็มีเพราะฉะนั้นก็หาเบิ้งครับทุนหน่อยกับไปตามหน่อยครับถึงว่าผู้ทุนหลายกับของงามกับมีด้วยครับเด้อ
ครับ ครับผม เอา เบอร์ติดต่อครับเบอร์ติดต่อให้หน่อย
เบอร์ติดต่อนะครับพยุงฟาร์มอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทร0927170886ครับอีกเบอร์หนึ่ง0621298031ครับมื้อนี้มากับฝนยังน้อย
ครับ ครับผม
คึมๆนะพี่น้องฝนนี่เฮ็ดใส่คนคักนี่
กำลังเกี่ยวเข่า
เกี่ยวเขา บ่แม่นดอกมันย่านคนมาเลยขี่รถได้ขี่รถนำทางดีเพราะว่าอย่างเพิ่นตากเขากะเห็นใจกันนะครับพี่น้องพ่อข่าวสารหลายๆอย่างหลายๆแนวว่าตากเขาถามว่าผิดบ่ผิดครับ
ครับ ครับ ครับ
ผิดกฎหมายแท้แน่นอนว่ากฎหมายทางหลวงก็ผิด
ครับผม แต่กะนั่นให้กัน
แต่ก็ซอยกันซะปีหนึ่งเพิ่นเทียเดียวดอก
ครับผม ครับผมปีละเทื่ออารมณ์อร่วยกันไป
แม่นครับผู้รู้ไกลคันมันฝนตากเนี่ย
ครับ
ตากเขาตากคันแดดอีหลีเนี่ย
ครับ
แต่ตากคอนกรีตเนี่ยเขามันนี่แก่เสมอมันนี่แห้งเสมอประมาณ
ครับ
2-3 แดดได้เลยครับ
บ่เกิน3แดดได้
แม่นครับถึง3แดดเท่านั้นกะซอยที่ซอยใส่กันแต่ว่าผู้เฮ็ดก็ให้ละเอียดรอบคอบ
ครับผม ครับผม ครับ
มีแนวกั้น
ครับ
มีไฟมีแนวกั้นแล้วก็
ครับ
แม่นเพิ่นเหยียบก็อย่าไปตีไปว่าเพิ่นครับว่าผู้เลี้ยงบ่มีคนอยากเหยียบดอกเพราะว่า
ครับ
บุญเขาบุญน้ำนะครับเฮาก็ แง่ย้อนเขาล่ะครับบ่แม่นเขายังเกิดดนดอกครับอีหลี
ครับผม <laughs> ครับแม่นครับเอาถือครับอันนี้ถือครับ
ก็คือเฮาแง่ย้อนเขากับบุญเขาบุญน้ำครับล้นอยู่ใส่หม่องใดเกิดอยู่หม่องหันเด้อครับเขา
ครับผมเอาคุณเขาคุณน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับบุญเขาบุญน้ำพี่น้องบ่ตีว่ากันดอกกะเห็นใจกันครับบ่เกินเดือน
ครับ ครับ
บ่เกินวันที่15มกรา15ธันวาแล้วเบิดครับ
ครับ
ผมการันตีเลย
ครับแถวนี้ก็อาทิตย์หน้าก็สิแป้นเติร์ดละเบิ้งสงพี่น้องครับ
ครับของพยุง3ธงนี่กะที่วันมืออื่นเจียวครับ3ธง
เอาครับผมเอาเบิ้งเบอร์แรก
นะครับ เบอร์แรกครับ
ครับผม
มาเข้ามองพี่น้องว่าที่ถามโอ้ยบอกหลายๆถามบ่อยากหู้ ก็บอกให้ฟังกันสิเด้อครับ
ครับ เอาช่วงนี้กับมันเข้ามันน้ำเนาะกับมาเบิ้งเอางัวงามไปเลี้ยงตัวนี่ครับคู่แรกครับ
แม่นครับมันเขามาน้ำอยู่ คู่แรกแบบลูกแรกนะครับมันลูกตัวเมียอายุ8
เป็นงัวลูกแรก
เดือน
ครับอายุ8 เดือนครับ
8-9 เดือนแล้วครับลูกสาว ลูกนี่เป็นลูกของ
เดี๋ยวนะครับ
ลูกสาวนะครับเป็นลูกของ VL นี่ครับ
ลูกเป็นลูกสาว VL ครับผมพี่น้องครับ
สวยๆนะครับลูกของ VL นี่ครับสวยๆครับ
เดี๋ยวให้แม่เพิ่นอวยไปทางเพิ่นมาเนี่ยครับสิพาเบิ้งตัวลูกบ่นี่พี่น้องครับ
มาทางพี่ งับไป
นี่ครับเบิ้ง
นี่ครับ
อวยดากไปพุ่นลูก
ก็เขาไปรีอยู่ได้หันละบัดนี้
สิพาอวยดากตัวแม่เพิ่น
ไป
ครับ
ไปเร็ว
นี่ครับ เดี๋ยวเด้ออันนี้เป็นลูกสาว
มานี่
VL โลโจเนาะครับเนาะ
ครับนี่ครับหูยังเชื่องนะครับนี่
ครับนี่ครับลูกสาว
เพิ่งครับ
VL โลโจเด้อพี่น้องเด้อ
สาวเอลโรโจยังแงงหนาเลยครับนี่
ครับใหญ่ๆยาวแหละพี่น้องครับ
ประมาณ 8-9 เดือนประมาณ9 เดือนครับ
อายุ9 เดือนพี่น้องครับฝน
สูงก็ 125แล้วเด้อครับ25บวกเลยล่ะ
ครับเอา
แล้วก็แม่นี่145ว่าขาดผมประกันนี่ 140 แม่พิเศษ
นี่ครับตัวแม่เพื่อนพี่น้องครับ ครับพิเศษ
นี่
ครับ
ผู้ละคนถามว่าผสมพันธุ์รอบหรือว่าผสมได้เดือน2 เดือนท้องบ่
ครับ
ฟังครับ วัวท้อง6 เดือนนี่ประกันท้องครับ
ครับ อันนี้6 เดือนแล้ว
6 เดือนครับ
ประกันทองพี่น้องครับตัวทองให้แล้ว
ซื้อ 2ได้3ไม่ต้องลุ้น
นี่ครับ 2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ2ได้ 3ไม่ต้องลุ้น
ครับ นี่ครับ2ได้3 ครับคู่นี้
ลูกกับตัวแม่แข้งขาอย่างงี้ครับ
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกนี่ตัวแดงดีเด้อพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีแดดซื่อๆเนาะพี่น้อง
แม่นครับ นี่บ่มีแดดครับ
ครับเอานี่นะครับเด้อครับฝนก็ลงครับ
นี่ครับ หนาตึบครับแม่นาโนก
งัวเริ่มเปียกแล้วหลัง
ไทยไงครับนี่งามๆเลยครับ
ครับ คู่นี้ครับผม
ไปแบบไปเลยครับมื้อนี้บ่ได้ไปนี่ยังไร
ครับ
39ครับ
39,000ครับผมพี่น้องครับ
นี่ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ท้องครับ ประกันท้องครับ
ครับยาวๆนี่แหละครับผมลูกกระแดงดีแข้งขาใหญ่ๆครับ39,000 บาทครับเบอร์แรกเด้อพี่น้องครับบัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
แม่นครับ เบอร์ต่อไปครับหัวลูกแรกคือกันสูง145บวกครับเพื่อนเนี่ยลูกตัวเมียนะครับ
ครับ
ลูกเป็นลูกของCY 133แม่ผสมอเมริกา 779ไว้ผ่านรอบครับประมาณได้
CY 133 นี่ครับตัวลูก
40 มือครับ
ครับแม่ผสมอเมริกา779ไว้นะครับ
แม่นครับ 145บวกคนสูง
นี่ครับเป็นงัวลูกแรกครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่า ลูกแรกนาโนกหูงามครับ
เอา
ประกันส้นสูงไว้140บวกครับ
ส่วน
ถ้าต่ำกว่า140ห้ามรับวัว
นี่ครับ
แล้วก็ มีลูกค้าทางร้อยเอ็ดเจ้าหนึ่งบอกพยุงว่าเคยสร้างวัวมาเพราะตั้งแต่มาหอดเหียนแลนหลอดขาปั๊บวันหนึ่งมาท่านเสียเอาขึ้นมาท่านรถเขาหนีแล้วท่านว่า
ครับ
อันของพยุงแล้วเอาไปส่งนี่เพิ่นว่าโอเคตรงปกขอบคุณนะครับฝากขอบคุณพี่น้องทางร้อยเอ็ดนะครับฝากขอบคุณนะครับที่สนใจและกา
ครับ ครับผมครับครับ ครับ
confirm มานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ที่
เอา
ให้ความไว้วางใจ
คู่นี้ครับเบอร์2ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
จัดบ่ครับ
2รุ่น 3 35,000ครับผมพี่น้องครับ35,000
35ครับ
บาทยาวกว่าครับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับแม่ยาวใหญ่ครับผมพี่น้องครับโค้งสร้างดีครับนี่
สดครับสดลูกแรกครับ
เอา เบิ้งสีเพิ่น นี่ลูก
อันนี้ไปลุ้นนะครับไปลุ้นวัวเพิ่งผสมผ่านรอบไปลุ้น
นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่น้องครับ 2รุ่น3
เอา เอาเป็นโปรไส้ฝนไส้เกี้ยวเข่าครับ
โปใส่ฝนใส่เกี่ยวเข่า
แม่นครับ
เอาผู้ใดเสียไปใส่เฟียงไหม
จาก
35
35
ครับเอาเท่าไหร่
29,500ครับ
เฮ้ย
ออกค่ารถเองครับ
29,500พี่น้องออกค่ารถเองเปิดเงาๆใหญ่ๆโปใส่ฝนครับมากับฝนมือนี่เบ้ารุดก็ได้ครับ
ออกค่ารถเองครับ
เอาไปกินเฟียงไหมเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับแม่ลูกลูกโตแม่ครับถึงใหญ่ถึงเงาครับนี่ราคาไปต่อได้ครับผมพี่น้องครับราคานี่บอกเลย29,000ออกค่ารถเองนะพี่น้องนะ
แม่นครับ ตลาดมี35 37เสียผมรถครับผมก็ไปรอมาคือกัน
ครับ นี่เงาครับพี่น้อง
ลูกก็ใหญ่นะครับลูกประมาณลูกได้อายุ6 เดือน
ครับ
5-6 เดือนครับลูก
เบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับแม่ผสม40มือแล้วพี่น้องครับผ่านรอบแล้วล่ะครับเอา
ขันเพื่อนว่าลูกมันสมีโตละ6-7 พัน ขันออกบ้ามันเป็นลูกหลอดสไตล์นี่นะครับ
ครับ ครับ
ผมรับบ้าน
เอามาเลย
เอามาเลยครับผมบอกผมไปไกลเกิน10
ขน
ตัวแล้วผมเรียนไปเอา
ครับนี่พี่น้องครับ
ผมขอแบบนี้แหละขันว่าลูกตัวละ6-7 พันสมี
เอานี่เด้อ
อันนี้คือประมาณ6-7 เดือนนี่นี่แหละครับสูง125
นี่ครับเบิ่งเอานะพี่น้องครับผมเอาตำนี้ยังบ่มีดอกครับผมพี่น้องครับมีเพิ่นเกิดที่บอกให้นะพี่น้องอยู่นี่บัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
แม่นครับ เบอร์ต่อไปเป็นแม่มันครับท้อง5จะเข้า6 เดือนท้องที่2หัวโล้นครับ
ท้องที่สองหัวโล้นครับ
บักเง่ครับบักบึกครับท้อง 2บักลึกๆหนาๆเลยครับมัน
เอา นี่ครับ ยางใหญ่ยางหนายางตันแข้งขากระดูกยางใหญ่เลยพี่น้องครับอันนี้เป็นแม่ท้องท้อง6 เดือน
ท้อง 2
ท้องที่สอง6
นั่นครับ
เดือนแล้วท้องกับพอไหนครับ
หันไปทางคุณดู
อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้ออ่ะ
หันไป กินตัวนี้นะครับนี่
มาเบิ้งสิพาเบิ้งสอง ครับ
ขนาดหนูแลนกายกับปลาบืนมายังฝนตกนี่มันกินนะครับนี่มันกินอย่างนี้เนี่ย
โอ้มาสั่งว่าเด้อพี่น้อง
มันเลี้ยกินเลยแลนหนีมันทันนี่มันบ่ทันนี่มันกินเลยมันถอเบิ้งครับมันกินอย่างกินเนี่ยครับนี่
เอา กินหอดปลาแล้วพี่น้องครับผมอ๋อนี่ได้ปลาขวัญจังน้อยปล่อยไปว่าได้นี่ครับอันนี้ทองที่สองทองพอไดครับ
ไม่อ่านครับ กินอย่างนี้ นี่ แม่นครับ ตัวนี้ท้องที่2ท้องกับมัทดอครับ
มาเทอร์ดอ TP 528เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องสังเกตเบิ้งมีแต่ง่วงไม้ทั้งหมดด้วยครับอยู่นี่
ครับ ชุดนี้ไม่ถูกโตครับผมพี่น้องครับ
ไม้ทุกโตครับชุดนั้นหมดไปแล้ว
ท้องที่สองหัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับ
ครับ 145ครับผมประกันส้นสูง
นี่ครับส่วนสูง
เบิ้งครับมันกินคักกินแหน่ดีครับนี่
145 ครับ แดงดีแดงเข้มครับเบื้องน้ำรางน้ำไตครับแข้งขาเพื่อน
มีปูเต็มข้างหลัง ลึกดีครับ
นี่ครับเบื้องมุมนี่เด้อพี่น้องครับเบื้องไกลๆแหน่จังน้อยครับฝนลงเม็ดหนาแหน่จังน้อยพี่น้องครับงัวก็เริ่มหลังเปียกแล้วครับแต่ว่าก็เห็นอยู่ดอกพี่น้องครับนี่
แม่นครับ ก็อยากให้พี่ไอ้น้องเบิ้งครับ
ครับ เอาเฉดสีครับโบทเข้มๆเอาบัดนี้ฟังราคาเพิ่นนะครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่
สวยๆครับ ตัวใหญ่ๆหนาๆอย่างซี่นี่ หมานทองประกันทอง 100% นะครับ
ครับ
จัดไปดีกว่า
เอาเท่าไหร่
28,500ครับ
28,500 บาทครับผมพี่น้องครับออกค่ารถเอง
ออกค่ารถเอง
28,500ครับนี่เด้อเอาออกค่ารถเอาครับผมพี่น้องครับอยู่ไกลอยู่ไกลเห็นแล้วอยากจะเบิ้งตัวจริงกับเขามาครับผมพี่น้องครับเบอร์ต่อไปครับเบอร์4ครับ
เบอร์ต่อไปเบอร์4ครับ
เบอร์4เด้อพี่น้องเด้อ
สีไปไว้อย่างหน่อยเบอร์4นะครับท้อง3ที่เขา4 เดือน ท้องกับแจ็คพอตครับ
ทองกับแจ็คพอต100 ล้านครับผมพี่น้องครับ
สาวท้องแรกสูงกว่า145ครับประกัน140บวก
ส่วนสูง140 บวกครับ
ขาบักเง่นะครับเพื่อนนี่
แข้งขาไงครับเงาๆครับผมพี่น้องครับอันนี้
แม่นครับ
นี่ครับ
รุ่นแบบรุ่นนี้
นี่ครับ เอาเดี๋ยวเด้อครับผมจะพาเบิ้งนะครับ
รุ่นบึกครับ นี่
นี่ครับเห็นเฉดสีครับผมพี่น้องครับสีนี่แดงดีแดงเข้มบักคักดิพี่น้องครับผมแต่ว่าอันนี้ฝนตกคือว่าเนาะครับเนาะฟ้าปิดครับผมพี่น้องครับอันนี้เป็นท้
ยืนนี่ดิ แม่นครับ ท้องแรกครับ
องแรก
3จะเข้า4 เดือน
ตัวท้องเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยประกันท้องครับ
ครับประกันท้องให้ครับแจ็คพอต100 ล้านเนอะพี่น้องเด้อตัวนี้
ตอนนี้ประกัน2 เดือนนะครับ ส่วนขาถก
นี่ครับ
ส่วนงัวมดลูกออกประกันที่1 เดือน
นี่ครับเอา
แล้วถ้าวัวมดลูกออก พี่น้อง อย่าพึ่งกระทำการใดๆให้โทรติดต่อพยุงก่อนนะครับ2เบอร์ 092 1 7 0 8 8 6 และอีกเบอร์
ครับ
062 129 8031 ห้ามกระทำการใดๆนะครับถ้าพี่น้องกระทำการใดๆพยุงสิบ่รับคืนรับเปลี่ยนรับเคลมและจะไม่ช่วยเหลือนะครับให้โทรบอกพยุงก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
นี่เอาพี่น้องครับเบิ้งฟังนี่พี่น้องเอาจะเห็นสีเต็มๆครับนี่เด้อครับเด้อครับผมนี่ฟังนี่อ่ะเบิ้งงามๆนี่พี่น้องครับเอาฟังราคาเพิ่นนะครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่
จัดไปครับ 27,500ครับออกเขาเอง
27,500 ออกค่ารถเองเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ 27,500 ครับอ่ะนี่ครับออกค่ารถเอาครับ ผู้ใดหาจังสี่พี่น้องครับแม่เฟรมยังไงเงาๆครับอันนี้เป็นสาวท้องแรกประกันท้องประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ถ่ายลามนี่ดีครับผมพี่น้องครับนี่ ครับนะครับเบิ่งยาวๆเนี่ยจังน้อยพี่น้องครับนี่ละ อ่ะบัดนี้เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปครับเป็นแม่สาว
อันนี้เป็นแม่สาวบัดนี้พี่น้อง
อายุ11 เดือน
11เดือน
สูงกว่าประมาณเกือบ130ปุ่นแล้วครับ
นี่ครับ11 เดือนครับผมบ่ทันพ่อปี
เป็นลูกของอเมริกาครับ
ลูกของอเมริกา 779ครับ
ตัวเมีย
นี่ครับลูกสาวอเมริกาครับผมพี่น้อง
เขาบดงามๆเลยครับนี่
นี่ครับเอาสวย
หนาตึ๊บขาบักไงเลยครับ
ๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อเมริกานี่สีเพิ่นบ่ชัดเจนดอกแต่ว่า
ครับ
เรื่องกระดูกเพิ่นนี่บ่แพ้เคฟเด้อครับ
ครับแข้งขาใหญ่พี่น้องครับผมเอาบด
อเมริกานี่ ไงหนาบึก
เครื่องดำครับ
บดงามครับนี่
นี่ครับ
เพียงเอิกผมเหรอเด้พี่น้อง
แนวหลังครับผมพี่น้องครับหนอกกระตั้งเทลือคือกัน
นี่ เบื้องส้นสูงเนี่ยย้ำเขาว่าอายุเนี่ยกันเขาถามส้นสูงสำใดยืนเทียบกับคนแล้วเขาเทียบใส่เขาเบื้องได้นี่เห็นบ่สิเพียงอะไรเพียงโน้มผมเลยพี่
ครับ ครับนี่พี่น้องครับ
ไงหนาบึกครับ
เบิ่งเอาครับผมตัวนี้เป็นแม่สาวครับผมพี่น้องครับสองฟังนี่สีเสมอเนาะครับผมพี่น้องครับผม
แม่นครับ ไม่มีด่างครับสีเหมือนกัน
นี่ครับนี่เด้อเบิ่งสองฟังนะครับ
สวยๆครับ
นี่แหละงามๆครับผมพี่น้อง ครับขอแข้งขาเล็บกีบเล็บดีเหมือนละพี่น้องครับผมตัวนี้เอาฟังราคานะครับ
หลัก mini size mini ครับ 15,500ครับ
15,500เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับนี่ครับ
15,500
15,500 บาทครับนี่เด้อ
แม่นครับ
แม่สาวครับ ลูกสาวอเมริกา779ครับผมพี่น้องครับ
แม่นครับ 15,500ส่งฟรี100
นี่ครับ
โลครับ
ส่งฟรีอีก100 กิโลครับผมพี่น้องครับ100
แม่นครับ
กิโลเมตรแรกส่งฟรีครับ
แม่นครับ
เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์อะไรเบอร์6ครับ
เบอร์6
สีแดงเข้มๆครับ
นี่ครับจัดจันในยันนี่พี่น้องครับผม
10 เดือนครับ
อายุ10 เดือน
เข้มเป็ด
แดงใหม่ๆเลยพี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับสูงกับเบียด
ครับ
103เหมือน125บวกไป
125 บวก
หัวโล้นธรรมชาตินะครับไอ้หัวโล้นหัวโล้น
อันนี้หัวโลนครับเอาเห็ดเขา
หัวโล้นหัวโล้นครับ
ครับผมพี่น้องนี่นะครับเด้อ
สวยๆครับ
ตัวนี้ครับเป็นลูกพ่อใดลูกพ่อใดไซส์ใดครับ
แดงเป็ด ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตครับ
แมนครับ
นี่พี่น้อง
ลูกช็อกโกแลต10 เดือน
นี่ครับ10 เดือนนี่พี่น้อง งามครับถึงใหญ่ถึงยาวครับตัวนี้ก็ได้ครับแข้งขาเอาบดนะครับนี่ครับกีบหูดำครับแดงดีแดงเข้มสีสองฟังนี่เสมอ
สวยๆเลยครับนี่ ไม่มีด่างครับสองฝั่ง
ครับนี่เด้อครับเด้อผู้ใดหาจังสี่อยู่นะครับเนาะ
สวยๆครับ
มาเอานะครับเห็นแล้วอยากจะเบิ้งตัวจริงกับมาเบิ้งได้ครับผมพี่น้องครับ
แมนครับ จัดไปครับ
ครับ นี่ครับเอาว่าเท่าไหร่
14,500ครับ
14,500 บาทครับผมพี่น้องครับตัวนี้
EP ที่แล้วพี่น้องถามหาตัวแดง
นี่ครับ
14,500 บักคักบ่งามทอตัวนี้เด้อพี่น้องผมบอกให้นี่
เอานี่ครับมาเอาตัวนี้
บ่งามทอตัวนี้ครับ
ผู้ใดว่าทันรอบที่แล้ว
แมนครับ
ครับมาเอาตัวนี้เนาะ
ถามหลายคักรอบว่าหัน
นี่
14,500 คือกันแต่ว่า
<laughs>
ความหนากับความยาวบ่ทอตัวนี้
ครับนี่ครับเบื้องแนวหลังครับเงาเงาอัดหลาดเลือพี่น้องครับผม
แมนครับ งามครับยืนนี่ smooth เลยครับนี่นะลูกหลอด
เอาผมให้เบิ้งไส้กันครับ2ตัวอ่ะ
แมนครับ
บัตรที่นี่เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเป็น ตัวนี้นะครับเบอร์7
ครับผม
เบอร์7นะครับเป็นลูกของสติงเล่ครับ
ลูกสาวสติงเรย์ SS
นี่ครับ
201ครับผมพี่น้องครับตัวนี้
ลูกสติงเล่ครับนี่
นี่ครับ อายุจักเดือนครับตัวนี้
สีเข้มแดงเป็ดครับ
จักเดือนแล้ว
ตัวนี้อายุ9 เดือนครับ
9 เดือนครับผมพี่น้องครับสติงเรย์9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อยี่ห้อเพิ่นครับตัวนี้นี่ครับบดเข้มคือกันเนื้อหนังนำไตดีๆครับผมพี่น้อง
แล้วก็ตัวนี้ขนสินะขนสินะยังตีคือแบบว่ามันสั่นไหมครับมันหนา
นี่ครับ
มันนี่เป็นมันหลาย
ครับเอา
สไตล์พอเลยครับนี่
ครับ
ลูกสติงเล่หนังเหลี่ยมครับเพื่อน
นี่ครับออกบามันเลือดสูงพี่น้องครับผม
แมนครับ
เอานี่แหละครับผู้ใดหาส่วนสูงก็สิประมาณเท่าไหร่120 125ครับผม
125บุขาดมันกับไต่ราวนมเขา
ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง
ประมาณนี้ครับจัดไปครับ
เอาว่าเท่าไหร่ครับ
13,500ครับ
13,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ13,500อ่ะนี่ครับ
นี่ สวยๆครับหน่วยเป็ดหน่วยไข่ครับ
นี่ครับ
แต่ว่ากะตัวถือตัวแพงที่ว่าเขาได้มาเขาก็อยากให้พี่น้องได้ดีสุดโตแล้วครับ
ครับ หน่วยยังก่อนหน่วยเป็ดหน่วยไข่ไข่เป็ดไข่ไก่
แม่นครับไข่เป็ดไข่ไก่
สันดา
<laughs> หน่วยไข่หน่วยเป็ด
หน่วยเป็ดหน่วยไข่เอาครับผมเบอร์ต่อไปครับเบอร์
ต่อไปเป็นว้าวว้าวว้าวครับ
8มีแบบนี้ชุดที่ทุกท่านรอคอยบ่
อยู่รอคอยถามกันหลายเหมากันหลายส่วนมากนี่
นี่ครับ
พี่น้องบ่ทันครับชุดเนี่ยเพราะว่าหยังเพราะว่า
เอานี่ครับ จังไดจัดจังไดใส่กันนี่
เพิ่นอยากได้
นี่ครับ
นี่เพิ่นว่า เพิ่นอยากได้เพิ่นบอกพยุงหาให้นี่คือว่าเพิ่นนี่เบิ่งทางเฟซทางไลน์ครับ
ครับ เอาจังไหนทางไหนครับ
นี่เบิ่งทางเฟซทางไลน์
คนละชุดเป็นบ่นี่เอาชุด
ชุดเดียวกันเลยครับ
เดียวกันบ่
แมนครับชุดนี้เป็นเบอร์ 8ไล่ไปตัวแรกเลยครับอันนี้ลูกหลอดได้พี่น้องกระทบงามๆหนาหนกๆหัวโลดธรรมชาติ
อยู่นี่ เบอร์ 8 ครับ เอานี่ครับ ตัวแรกครับผม อันนี้อายุจักเดือนครับตัวนี้
7ประมาณ18 เดือน78 เดือนแล้วครับนี่
7 จะ 8 เดือนครับผมพี่น้องครับ
125ครับส่วนสูง
125ครับติดสายกระทบพี่น้องครับ
หัวนี่ หัวมูนี่ลูกหลอดหรือผสมตัวอันนี้เขาไม่ระบุนะครับเบิ้งตัวตนไหมเลยครับ
อ่ะนี่ครับ
แต่ละตัวครับ1 ตัว
ครับผมเอานี่นะครับเด้อ
แมนครับ
ครับใส่กับประมาณ125เนาะ
แมนครับประมาณนี้แหละครับ
ครับผม ครับอ่ะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ
ครับตัวที่2ครับผมพี่น้องครับ อ่ะอันนี้จังไหนครับรายละเอียด
ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวอายุ7-8 เดือนเดือน
7-8 เดือนคือกัน
แม่นครับ
ครับอ่ะรูปประวัติพ่อเพิ่นบ่ลูกพ่อใดอันนี้
อันนี้ก็เขาบ่มีใบเขาก็บ่ได้ไปว่าตัวนั้นตัวนี้แหละเขาบ่ฮู้ว่ามันตัวใดมันก็สิเสื่องกันล่ะครับมันค่อยออกมาเป็นตัวเขาสิไปว่าตัวนั้นตัวนี้บ่ได้ดอกมันบ่มีเนาะ
ครับผม ครับผมเอา
แต่ว่ามันบ่แม่นงัวไทยขี่แก่นกันแล้วกัน
ครับผมอันนี้เป็นออกบามันแล้วพันกลางแล้วพี่น้องครับผมเอานี่ครับ
บามันครับ นี่ครับบามันแล้ว
ออกมาแล้วบามันหลายแล้ว
ตัวที่สองนะครับ
ครับผม
ตัวที่สามครับนี่เห็นบ่หัวโล้นธรรมชาติหนาๆตึกๆนี่
ตัวที่ 3 นี่ครับโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ลูกฮุตตันนี่มีใบครับตัวนี้มีใบ
อันนี้มีใบมีเอกสารฮุตตัน 999/1 ครับผมพี่น้องครับเอารุ่นราวเข้าเดียวกันหมดครับผม
แม่นครับฮุตตันมีใบ แม่นครับ
นี่
ไปพูดหนู
อ่ะ
ถอยไปหูเลยครับนี่
งามเลยพี่น้องครับ นี่ครับ
หมู่หนึ่งสนเขาหมู่หนึ่งถ้าได้สนเขาก็มีแต่ว่าพี่น้องอยากให้สนเขาท่านี่สนเขาให้ฟรีนะครับ
ครับนี่พี่น้องเอา
นี่ครับตัวนี้กินยาบุบบุบยุบบักนี่ที่เพียงพี่เลยเด้พี่เห็นว่านี่สาวนี่แดงแป๊ดครับเพื่อนนี่
อยาก อ่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกกันพี่น้องอ่ะจับมาให้น้องลูก
นะครับ
นี่ครับ
เขาไปพูดเขาไปพูดเขาไปพูด
เดี๋ยวนะครับเด้อครับ อ่ะนี่บัดนี้จะพาเบิ้งตัวนี้บัดนี้พี่น้องครับผม
ครับ
อ่ะตัวนี้ครับกะ
ตัวนี้อายุประมาณ9 เดือน
ประมาณ9 เดือนครับ
แม่นครับแดงเข้มหนาอ้วนใหญ่ครับตัวนี้
อ่ะไง ครับตัวนี้แดงเข้มแดง
แม่นครับ
แดงอะไรอะ แบบเขาเรียกว่าแดงเข้มเข้มแก่ๆเม็ดบักขามอ่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมเอานี่นะครับเด้อครับ
แล้วก็ตัวที่ห้าครับ
นี่ครับตัวที่ 5
ตัวที่ห้านี่โค้งไงดูไงกันเลือกแล้วก็แข้งขาเบิ้งไงครับ
ครับนี่ครับ
ขาน้ำเลี้ยงนิดนึงแต่ว่าร้อยสมูเลยนี่เบิ้งหน้าโนเบิ้งหูงามงามพี่น้องเบิ้งหน้ามัน
นี่ครับ นี่ครับ
หมูนี่ครับติดกระทบไงและอีกอย่างหนึ่งพี่น้องผมเคยบอกแล้วโทรมาหาผมอาทิตย์นี้ว่าสามเจ้าสี่เจ้าละ
ครับ ครับ
ซื้องัวหน่อยตัวละ2-3 พันเพียกันวานทุกข่อยเลี้ยงมันว่าไงเซลยังเลี้ยง อยากให้มันไงบ่ครับผมนี่บอก
ครับ
ป้อนนมชั่วโมงละ3 ชั่วโมงละ3 ชั่วโมงละ5 3 ลิตรนะครับ
นี่ครับ
ขันเจ้ามีเงินซื้อสู้ให้มันกินรับรองไงแท้ เพราะว่าอย่างอันนี้หมอที่เพิ่นไปเหตุงานอยู่อิสราเอลเพิ่นบอกครับ
ครับผม ครับ
งัวได้2-3 อาทิตย์เขาแยกออกปั๊บนี่
ครับ
เขาสิมีนมเติมทุกชั่วโมงทุก3 ชั่วโมงทุก 5 ชั่วโมงจนมันไงนะครับแต่ว่านมเขาดีผสมไปกินตลอด
ครับ ครับ
แต่ว่าบ้านเขาเจ้าสิชนะบ่
ครับศาสนาหาให้บ่ติ
ขันกินนมว่าถือผิดโค้งนี่ผมเอาตัวอย่างนะครับตัวทีก้อนเนี่ยมาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ ครับ
บ่ใหญ่แต่รุ่นเนี่ยบ่ถามหานมครับเนี่ย
ครับอันนี้คือมีแต่หญ้าละบัดนี้
มีแต่หญ้าครับแล้วก็เห็นบ่ครับมันเต็มขึ้นสุโตเห็นบ่ครับเนี่ยอ้วนสุโตมันบ่แม่นว่า
ครับ ครับนี่ ครับถ่ายเต็มหมดเลยเด้พี่น้องครับผม
เจ้ามานอนเฝ้าแต่ป้อนแต่นมมันขันได้กินหญ้าว่ากินนมขันกินนมมากินหญ้าก็คือคน
ครับ
ว่าใจคือคนกินเข่าหรอครับง่ายแก้นแข็งแต่ว่ามันบ่อ้วนคักนี่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเปรียบเทียบไปเบิ่ง
ใส่นี่คือว่ายังไงว่ายานมหมดแล้วครับนี่ครับ
แม่นครับยานมแล้วก็บางตัวบ่ยาแต่มันก็เป็นงัวที่สามารถกินหญ้าแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างอ้วนได้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าอันพี่น้องว่าถือหรืออยากได้โตน้อยๆงัวน้อย
ครับ
อย่าเอาคำว่าสงสาร
ครับ
อันนั้นพวกเจ้าก็ทรมานมันครับผมอยู่บอกเลยเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันหน่อยคิดว่าสิได้กำไรนี่ ผมนี่ซื้อมา8 ตัวครับตัวละ 2,500 3,000 ตอนนี้เหลือแต่ป้ายซื้อครับ
ครับ เพิ่มมาสั่งไว้เลยเนาะ
พูดแล้วครับอยู่ในห่วย
ทดลองมาเลยหมดแล้ว
ทดลองแล้วผมลองแล้วทั้งงัวทั้งควาย
ครับผมก็เลยได้เอามาเว้าให้สู่ฟัง
คือเว้าสู่ฟังพอพี่น้องถามหลายว่าเฮ็ดจังไดมาเบิ่งให้ข่อยแน่ซื้อข่อยบ่
ครับ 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 ครับ
ข่อยได้มาข่อยสิขายข่อยซื้อตัวละ 4-5,000 ตัวละ 3-4,000 มา
ครับ
ข่อยสิขายให้คืออันนี้ผมน้อยๆนี่ผมบ่เอาแล้ว
ครับผม
ผมบอกเลยว่าผมบ่เอาผมก็อยากเฮ็ดเรื่องแหละครับแต่ว่าผมบอกมันเบิ่งยากพี่น้องมันเบิ่งยากเป็นโรคเป็นภัยมาเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
พวกงัวที่ไข่แบบ3ขายแข็ง3 มื้อตายนี่หลายนะครับสังเกตดีๆเด้อ
ครับ
งัวน้อยคลอดไม่นี่ของลูกค้ากับนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเบิ่งดีระวังให้ดี
อันนี้ให้เป็นแนวทางเนาะ
นะครับ แม่นครับ
ครับผมเอา
ตัวละนะครับ1 2 3 4 5นี่ครับเฉลี่ยอายุ7
ครับเอาจังไดครับ
ถึง 9 เดือนเอา 7 8 9เอาประมาณนี้
7 7 8 9 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ7 ถึง
ร้อยสำคัญอันนี้ซ้ำ
9 เดือน
หน่วยไข่หน่วยเป็ด
ครับหน่วยเป็ดไข่เป็ดไข่ไก่
หน่วยเป็ด ไข่เป็ดไข่ไก่
เอา
นี่ครับ ตั้งฟาร์มแบบชุดนี้เอาไปมินิมอลถ้าแย
ครับ
กตัวละ 12,500
แยก 12,500 เลยพี่น้องครับ
แม่นครับ 12,500 ส่งฟรี100
ราคาแยกเด้อพี่น้องเด้อ
โล
ส่งฟรีให้อีก100 กิโลเมตรแรกครับนี่ครับ
ต่อตัว ทั้งหมดหาตัวเป็น
นี่ครับ 62,500พี่น้องครับทุกโต
62,500เบิดนี่ 62,500ครับเบิดนี่
ครับผมพี่น้องนี่เด้อ
แต่
นี่ครับ แต่จังใด แต่อีกแล้วพี่น้องครับ
1 2 3 4 5
เอา
62,500
ครับ
ตัวละ12,500มันก็จะถือ
ครับ
62,500 5 ตัวถ้าเป็นราคาเต็มนะครับพิเศษ5
ครับ
ตัว
ครับ
จัดไปครับ
จัดจังใดหาโตนี่
1 2 3 4 5ที่59ครับ
59,000พี่น้องครับหาโตนี่จาก 62,500 ครับอ่ะนี่ครับมือนี้พิเศษครับ
แม่นครับ
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับชุด
59 ครับ
นี้ครับผม
59 ออกค่ารถเอง
ออกค่ารถเองครับผมพี่น้องครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลจังได้กับคุ้มครับนี่
นี่ครับเอา
พี่น้องเบื้องรถนี้นี่ครับยืนเลี้ยงกันนี่มีแต่งามครับ
นี่ครับสวยๆเลยพี่น้องครับ ครับอ่ะหาโตเด้อพี่น้องเด้อ1 2 3 4 5ครับชุดนี้ครับเป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับสำหรับผู้ใดที่กำลังหานะครับเนาะได้เข่าไม่แล้วครับมีหญ้าไม่เฟียงไม่เอาไปใส่พี่น้องครับผมปล่อยลงทงแดงยิ่งคืง
แม่นครับ รุ่นนี้ขันขุนเด้อตีเลยครับอาหารตัวละถุง300กว่าบาทห้ำตัวละ100ถุงละ110
ครับ
บาทอาตีตัวละถุงอีกอยู่ประมาณ
เอา นี่ครับ
2,000 ต้นทุนพี่น้องลองอัดเบิ้งอาทิตย์หนึ่งไอ้จักเดือนหนึ่งเนี่ยมันได้เพราะตัวละหมื่นกว่าวะ
ครับ นี่ครับเอา
<laughs> ขันเกิดว่า59นะครับ
ครับ ครับผม
และไม่พอ
บ่พออีกพี่น้องครับบ่ทันพอใจ
มันธรรมดาไปสำหรับผมอ่ะ
มันบ่ว้าว มันบ่คักใจ
บ่คักใจ
บ่แหน่บ่นอน
ผมมีครับ1 2 3 4 5 อันนี้บ่ทันได้แก้ได้นี่
เฮ็ดหยังมันนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ยังไม่ได้แก้นะครับนี่
หุยว่าเด้อพี่น้องครับ ไปห่วยแม่ไปจูงงัวมาเด้อบัดนี้เฮ็ดจังได เอาบัดนี้พี่น้องครับผมหาตัวนี้เนี่ย59,000บ่ทันพอครับ นี่บัดนี้สิเอาออกมาอีกจังไหนเอามาโชว์คือจังไหน
มา นี่ครับแดงๆเข้มๆไปเลย
แม่บัดนี้พี่น้องครับเอามาเบิ่งชุดนี้ เฮ็ดจังไหนครับเฮ็ดจังไหนชุดนี้เฮ็ดจังไหน
เห็นไหมครับ 5 ตัว
เดี๋ยวถ้าหาตัว2 2 5เป็น10ก็62,000
แม่นครับ
ก็ถูกแล้ว62,500แม่นบ่2 5เป็น10 5 5 10 15
62,500เบิดหัน
เออ
เอา 59 แม่นครับ
เอา 59อ่ะครับผม
และพิเศษเป็นชุดโปร สำหรับตัวนี้
<laughs>
คันซื้อชุดนี้ ตัวนี้
ครับ เอาจัง
งามบ่เอาผมถามผู้ไทยก่อน
มันก็คักอยู่ดีครับนี่ตัวนี้ก็ได้
<laughs> ไงบ่ครับไงได้ครับแม่น้อยไม่มีตำหนิเลยครับนี่หู้พร้อม
เอา ครับ 13,000 14,000บ่หิพุ่นแล้วนี่
แม่นครับ
ครับ เฮ็ดจังไดเอามีเสียงไผกระซิบ
ห่วย มีเสียงคล้ายกับซิบมาทางพุ่นแล้ว
ไผกระซิบมาพี่น้อง
เอาอีกสิ
เอาจังได
ตัวเดียวก็เท่ากันเลยครับ
เออตัวเดียวก็เท่ากัน
ตัวเดียวกับเท่ากัน
ครับเอานี่ครับ14,000บ่หนีตลาดพี่น้องครับผมเอาตลาดห้อง14,000แต่ว่าทอกันนี่เพิ่นห้องแค่12,500ดินี่
แม่นครับ 12,500เหมือนกัน
ครับเออ เสียจังไดบัดนี้
ถ้าตัวเดียวนะครับแต่ท่านจะคิดว่าตัวเดียวนี่พยุงสิเอาราคาต่อไปนี่
เออ
ซื้อแต่ตัวนี้ได้บ่อันนั้นบ่ได้ตัวเดียวเราก็เหมือนเดิมฟังให้เข้าใจ
บ่ได้บ่ได้ อ่ะ นี่ครับ
ถ้าตัวเดียวทุกตัวนี้12,500ผมส่งให้400โล
ครับ เออนี่ครับ
แต่ถ้า1 2 3 4 5 จัดโปรไปที่
ครับ ยกชุด
ยกชุดนี่62,500เอาแค่59พอ
59ครับบัดที่
ขันแล้ว59แล้วไผมีตัง
ไผมีตังไผมีตัง
ขอครับ
ขอกันดิบัดนี้
เปิดเทอมพอดี
เอออ่ะให้ลูกไปโรงเรียน
ขอขาดให้ลูกไปโรงเรียนครับ
เออค่าหนังสือ
ผมขอตัวนี้ในราคา
เออ
ถ้าซื้อมูนั่นด้วยครับ
ครับ
ถ้าเอาชุดนี้ ต่างแถมครับ
เออต่างแถม
2,900ครับ
ฮะ2,900
แม่นครับ
เอาแตะไปถึงตัวนี่พี่น้องครับผมกันจังซี่
2,900ครับซื้อๆนะครับ
โอ้นี่พี่น้อง ตืมอีก2,900ครับยกไปเมื่อรถนี่6ตัวนี่
แม่นครับ
ครับเอานี่นะครับเด้อ6ตัวนะครับเนาะครับยกชุดนะพี่น้องครับผมหาตัวนั่นครับ59,000ครับผมพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะตัวนี้กะซ้ำแถมนั่นแหละพี่น้องครับ29,000ราคาแถม
ตลาดก็ต้องไปถามหานะครับบ่มีแต่หัวไม่มีตำหนิ
เออ ครับ
ผมให้ไปดีนะครับ
เออ
ให้พี่น้องผู้เป็น
นี่
FC ผู้เป็นอยากมักผู้น้ำนี่แต่ซุ้มมูนี่ก็คุ้มแล้ว
เอา ครับ ครับผมผู้ใด
แม่นสิว่า8-9 พันหมื่นกระสมครับนี่จังสิสมผมบอกเลยครับสมเบิ้งดีๆครับ
<laughs> ครับ เอา นี่เด้อพี่น้องครับผมเอานี่มีแต่ตมงามครับ
นี่ครับเบิ้งดีๆครับ ไม่มีตำหนินะครับพูดอ่ะ
เอานี่
บอกงามครับ
ครับสวยๆเลยพี่น้องครับผม
นี่ซื้อหมูนั่นเอาตัวนี้เป็นกำไรครับ
เออเอา
ได้คือเอาพี่น้อง
ตัวแถมนี่ก็ซ้ำแม่นคักครับผมพี่น้องครับเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับชุดนี้ครับ6ตัวโอ้ยไงครับ 6ตัวนี่59,000บวก2,900ครับผมนี่ครับเพิ่นแถมให้นั่นเป็นตกเท่าไหร่บุ
เออ แม่นครับ กะ ตก
ตรงตัวไหน92 18ครับผม
ตก
<laughs> อะไรว่าถือพี่น้อง
ไล่ถือพวกนั้นวันนี้เดี๋ยวพูดเครื่องคิดเลขครับพูดคิดเลข
โอ้ยว่าทั้ง เครื่องคิดเลขครับอาศัยเครื่องคิดเลขก่อนจังน้อยครับผมพี่น้องครับสมองกลเขากำลังมา <laughs> สมองว่าไหลมือนี่
เฮ้ย
มันแมนบ่
ว่ามันว่าสิว่าผมว่าใจว่ะ เอาซื้อซะนี่เอา
เอาจังได
ผมแถมเนี่ยเอา
แถมซื้อติ
แถมมาซื้อนี่
ห่วย
นั่นเอาไปเล่นนั่นละมดนี่
โอ้ เอา29,000ก็บ่เอาแล้ว
บ่
มีพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่ใจ
เอาครับ 29,000 ก็บ่เอา การกดเครื่องคิดเลขไว้บ่ใจ
บ่ต้องกดเลยเครื่องคิดเลขเป็นไงพี่น้องครับผม
ออกค่ารถเอาทุกกรณีครับ
เขา
บ่เอาว่าเป็นหยังกันผู้ใดว่ามันแพงกดหนีกดหนีไม่ต้องคอมเมนต์
เอานี่ครับ
ผม แถมซื้อเนี่ยครับเอาว่าเอาก็ได้เดี๋ยว
6 ตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม
6 ตัวครับ
59,000ครับเครื่องคิดเลขเขาแอปบ่ได้พี่น้องบ่คิดแล้วพะนะ
บ่คิดแล้วบ่อยากคิด
ครับบ่คิดแล้วอ่ะนี่ครับ
นี่
6 ตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมหาตัวนี้ครับ
ตัวเมียนะครับตัวเมียทั้งหมด
นี่ครับเป็นตัวแม่ทั้งหมดเด้อพี่น้องครับยืนอยู่นี่แหละมีแต่ตัวดีๆจุดนี้เบิ้งยาวกันแน่จังน้อยครับผมพี่น้องนี่ครับเบิ้งรายละเอียดอีกรอบนึงแล้วกันครับเด้อครับฝนก็ลงเม็ดหนาแล้วพี่น้องครับผมอันนี้ท้ายตากฝนนะครับเด้อ
เบิ่งแหน่พี่น้องพูดไหมมันหาพ่อดื้อเถอะ
มีตาสวยๆเลยครับผมพี่น้องครับ
สิไปหาสายงัว6ตัวมึงนี่
นี่ครับงามๆเลย6 ตัวครับผม
นี่ครับงัวตัวแถมเนี่ยเอาไปเบิ่งแหน่
<laughs> นี่ครับ
เพื่อ
ผู้ใดอยากได้ครับชุดนี้ถือว่าคุ้มอีดีพี่น้องครับงัวก็อยากเข้าห่มแล้วเพอฝนมันลงเม็ดหนาเนาะครับเนาะ
สิว่าบ่ใจสิว่าธรรมดาไปครับนี่ต้องรุ่นนี้ครับ
นี่ครับ เอา ครับ6 ตัว
กดเคียงขี้เหล็กว่าท่าน
เอาเลย
อยากไปเห็นงานครับ
ครับผม59,000ครับ
ซื้อ5 แถม 1
ครับผมหาแถมหนึ่ง
เอา 59ออกค่ารถเองทุกกรณีครับฟ้าวๆด้วยครับพี่น้องผมบอกอันนี้บ่ได้เป็นเรื่องตลกเรื่องล้อเล่น
นี่ครับ เอา ครับเฮ็ดอีดี
ส่งจริงขายจริง
ครับ
นะครับ
เบาอีหลี
บอกอีหลีครับทำจริงครับพยุงฟาร์มแท้แน่นอน
ครับผม ครับ
รับประกันจริงใจซื่อสัตย์ส่งไว 100% ครับ
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผมสำหรับขุมละเมาขายเก้านะครับพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 0621298031 และอีกเบอร์ 062129
092
92 0927170886 นะครับผมฝนฟ้าน้ำฝน
ครับผม นี่แหละฟ้าวน้ำฝนพี่น้องเอา
ถึงมาท่านได้แก่
<laughs> เอา
นู่นนี่นะครับไปเบิ้งกันดูที่คลิปเลี้ยวได้ลงไว้เบิ้งไว้โทรทันได้ก่อนฟ้าโคตรครับ
ครับ
5 แถม 1 59 ครับ
ครับ ครับผม
สำหรับมื้อนี้
สำเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ